สวัสดีครับน้องๆก็กลับมาพบกันนะครับกับการแนะแนวในเรื่องของฟิสิกส์นะครับแต่อันนี้จะเป็นของน้องม .ห้า แล้ว ใช่ไหมน้องได้หนังสือเล่มนี้ใช่ไหม <laughs> เปิดเทอมมาก็เจอหนังสือเล่มนี้เลยใช่ไหมครับโอเคมันจะเป็นฟิสิกส์เล่มสามครับโอเคนะบทเนี่ยมันจะเพิ่มเติมขึ้นมานั่นก็คือจะเป็นเรื่องของอีกสี่บทครับมี Simple Harmonic ครับเขาบอกว่าอย่างง่ายแต่น้องเรียนแล้วก็รู้สึกเฮ้ยมันง่ายตรงไหนไม่ง่ายเลยใช่ป่ะเออประมาณนั้นแล้วก็จะเป็นพวกตระกูลคลื่นกับแสงครับโอเคนะคลื่นแล้วก็แสงแบ่งเป็นสองอันโอเคนะอ่ะซึ่งพี่ขอเรียกว่ามันจะมีแสงเชิงคลื่นกับแสงเอ่อแสงเชิงรังสีนะอ๋อน้องอาจจะงงมันจะแบ่งทำไมมันยุ่งยากว่าเชิงคลื่นเชิงรังสีน้องจำง่ายๆเลยไอ้เชิงคลื่นก็คือเป็นพวกสลิดครับ สลิดที่มันเป็นช่องของแสงครับประมาณนั้นส่วนไอ้เชิงรังสีน้องจำว่ามันเป็นพวกเลนส์ครับ เออเลนส์นูนเลนส์เบลอะไรประมาณนั้นเออเชิงรังสีก็คือเป็นพวกเลนส์นะส่วนเรื่องคลื่นก็จะเป็น basic ก่อนที่จะเรียนเรื่องแสงนั่นเองนะครับโอเคนะ เอาละมาอันนี้คือทั้งหมดเด่นๆสี่อันนะโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันในเรื่องของสารบัญนะครับอันนี้ก็เอามาจากสารบัญหนังสือสสวทที่แบบน้องๆได้เรียนกันจริงๆนะโอเคนะเพราะว่าคอร์สที่พี่ทำเนี่ยพี่ก็อ้างอิงจากไอ้ตรงนี้แหละครับประมาณนั้นแต่ว่าจะเอามาพูดให้มันง่ายขึ้นอ่ะเออง่ายๆประมาณนั้นเพราะว่าหนังสืออ่านเองรู้สึกมันจะเนื้อหาค่อนข้างเยอะใช่ไหมเออเราเอามาสรุปให้น้องเข้าใจง่ายๆดีกว่าอ่ะมา Simple Harmonic อย่างง่ายครับ อย่างง่ายเด่นๆก็คือน้องจะต้องเข้าใจคำว่า Simple Harmonic นะว่าเป็นไงส่วนใหญ่ที่เขายกตัวอย่างเขาชอบชอบว่า เอ่อสปริงอะครับเออการดึงสปริงเงี้ยอืม Simple Harmonic อย่างง่ายพี่บอกเลยนะว่า อ่าน้องเข้าใจหรือเปล่าว่ามันคือภาษาไทยคืออะไรเนี่ย Simple Harmonic Simple Harmonic มันแปลว่าการเคลื่อนที่กลับไปกลับมาครับ หรือว่าซ้ำรอยเดิมก็ได้นะกลับไปกลับมา ตัวอย่างของ Simple Harmonic อย่างง่ายจะมีอยู่ทั้งหมดสามแบบครับอันนี้พี่ spoil เลยแล้วกัน <laughs> โอเคนะน้องๆที่จะได้เรียนกันโอเคอันแรกคืออันที่หนึ่งเป็นสปริงครับ อืมก็เนี่ยสปริงสปริงได้ทั้งแนวนอนแล้วก็แนวดิ่งนะโอเคนะสปริงเหมือนกันอันที่สองครับจะเป็นในเรื่องของ ลูกตุ้มนาฬิกาครับเขาเรียกว่า pendulum การแกว่งแบบ pendulum ก็แบบลูกตุ้มน้องเคย เห็นแบบว่านาฬิกาคุณปู่ป่ะที่มันเป็นเครื่องนาฬิกาแล้วก็แกว่งไปแกว่งมาครับ โอเคนะแล้วก็สุดท้ายก็คือการแกว่งแบบกรวยครับ แบบกรวยอะไรประมาณเนี้ยคล้ายๆกรวยกรวยที่วางถนนนะครับประมาณนั้นโอเคแบ่งกรวยโอเคนะซึ่งรายละเอียดเนี่ยมันจะมีคอร์สติวป่าวะพี่แน่ไม่แน่ใจว่าพี่มีคอร์สติวฟรีหรือเปล่าบทที่แปดนะอ่ะเด่นๆ Simple Harmonic ง่ายๆประมาณนี้ครับโอเคนะ Simple Harmonic บอกเลยว่าสิ่งที่น้องจะเริ่มยากขึ้นเพราะว่าน้องจะเจอไอตัวโอเมก้า ใช่ไหมจริงๆน้องเจอโอเมก้าตั้งแต่ไอการเคลื่อนที่แนวเส้นโค้งแล้วครับอืมนั่นหมายความว่าถ้าน้องไม่แม่นไอการเคลื่อนที่แนวเส้นโค้งอ่ะมาเรียนบท Simple Harmonic น้องก็จะรู้สึกแบบ คือมันจะรู้สึกยากยากไปด้วยครับเพราะว่าเราอาจจะแบบไม่ค่อยคุ้นเคยโอเมก้าใช่ไหม อ่าโอเมก้าเท่ากับสองพาย f อะไรเงี้ยครับอืม ซึ่งแน่นอนว่าส่วนใหญ่ก็คือมันจะเป็นบทที่ต่อเนื่องกันนะประมาณนั้น แต่ว่าปกติคอร์สเรียนของพี่พี่จะปูเอ่อจะปูพื้นฐานใหม่ เพื่อให้น้องแบบ remind บทเก่าได้จึงสามารถเรียนในบทต่อไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยแบบว่าไม่มีพื้นฐานจะเรียนคอร์สของพี่รู้ไหมตอบรู้เรื่องนะครับ ต่อให้น้องไม่มีพื้นฐานเลยนะ ก็คือทุกบทจะเป็นอิสระต่อกัน หมายความว่า น้องจะไปเรียนบทนู้นก่อนบทไหนก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าสมมติถ้ามันจะต้องใช้ความรู้เดิม พี่ก็จะเอาความรู้เดิมมา remind น้องก่อนโอเคนะอ่ะ ก็จะจบแล้วในเรื่องของกลศาสตร์นะครับ บทที่แปดโอเคนะ เพราะนั้นกลศาสตร์เนี่ยก็คือเด่นๆก็คือกลศาสตร์หนึ่งก็มีทั้งหมดแปดบทนะครับ ส่วนบทที่เก้าจะเป็นเรื่องของคลื่นแล้วครับ ประมาณนี้โอเคนะคลื่นเด่นๆก็จะมีสมบัติสี่อันครับ ก็คือสะท้อนหักเหเลี้ยวเบนแทรกสอดนะครับนี่อยู่ตรงนี้ สะท้อนหักเหเลี้ยวเบนแทรกสอดคำถามคือออกข้อสอบไหมออกข้อสอบก็คือไม่ออกข้อสอบไอ้สี่ตัวหลังเนี่ยแหละครับ ประมาณนั้นเนี่ยการเกิดขึ้นชนิดของคลื่นเนี่ยไม่ค่อยออกข้อสอบหรอกครับ ประมาณนั้นคลื่นโดนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหลักฮอยแกนซ้อนทับอะไรเงี้ยคือเขาแค่อธิบาย เอ่อ เบื้องต้นอ่ะแต่ที่มันออกข้อสอบเนี่ยมันออกอันนี้เลยครับสะท้อนหักเหเลี้ยวเอ่อแทรกสอดแล้วก็เลี้ยวเบนโอเคนะออกข้อสอบในเรื่องของการคำนวณนะครับ ประมาณนั้น ซึ่งพี่ก็มีคลิปติวฟรีมั้งน่าจะจำไม่ผิดเออมีคลิปติวฟรีเรื่องคลื่นให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้โอเคนะ ต่อมาเรื่องแสงครับ แสงพี่ขอพูดแบบนั่นเลยนะสิบกับสิบเอ็ดนะครับอันแรกเนี่ยมันจะเป็นแสงเชิงคลื่นก่อนแสงเชิงคลื่นเนี่ยจะแบ่งเป็นสลิดเดี่ยวแล้วก็สลิดคู่ครับ โอเคนะสลิดเดี่ยวแล้วก็สลิดคู่อันนี้โอเคนะซึ่งสลิดเดี่ยวสลิดคู่แน่นอนว่ามันจะต้องใช้ความรู้จากคลื่นในเรื่องของการแทรกสอดและเลี้ยวเบนครับ โอเคนะอืมมันจะต้องใช้ในเรื่องของการแทรกสอดและเลี้ยวเบนโอเคเพราะฉะนั้นหลักการจริงๆเนี่ยในเรื่องของแทรกสอดแล้วแล้วก็เรื่องเลี้ยวเบนเนี่ยครับ จะต้องเอามาใช้ความรู้ในเรื่องของแสงซึ่งแน่นอนว่าพี่จะมีสูตรลัดเป็น delta t เท่ากับ ตึ๊ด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 อ่าเดี๋ยวไปดูใน spoil เรื่องคลื่นนะครับประมาณนั้นโอเคอ่ะแล้วก็แสงเชิงรังสีครับตัวนี้จะเป็นบทที่ออกข้อสอบเยอะที่สุดนะครับโอเคนะเอ่อในหน้านี้บทไหนที่ออกข้อสอบเยอะบ้างบอกเลยว่าออกเยอะทุกอันครับจริงๆเยอะทุกอันนะแต่ถ้าจะเป็นตัวที่ทำคะแนนจริงๆนะทำคะแนนจริงๆจะเป็นเรื่องคลื่นครับ เอ่อเรื่องคลื่นเนี่ย เรื่องคลื่นจะเป็นตัวทำคะแนนเพราะว่าไม่ยากไม่ยากเกินไปโอเคนะแต่หลังๆเรื่องคลื่นมันก็ออกน้อยแล้วครับเพราะว่ามันรู้ว่าเด็กทำได้กันเยอะมันก็เลยไปเล่นเรื่องคลื่นคลื่นไอ้ตรงนี้แทนครับคลื่นแสงที่เป็นสลิดเดี่ยวสลิดคู่เพราะว่าเด็กงงเยอะดีนะประมาณนั้น โอเคนะเพราะนั้นก็คือน้องจะต้องเก็บแสงสองเรื่องนี้ให้ได้ครับอ่าแสงนี้จะเน้นในเรื่องของสลิดนะประมาณนั้นซึ่งจะใช้ความรู้ของคลื่นส่วนไอ้แสงนี้จะเป็นบทในเรื่องของเลนส์ครับน้องจำเลย จะเน้นในเรื่องของการสะท้อนของเลนเลนส์เว้าเลนส์นูนอะไรเงี้ยเป็นยังไงนะครับการสะท้อนของเลนส์เนี่ยซึ่งแสงการสะท้อน แล้วก็เลนส์นะครับเนี่ยบทเรื่องของเลนส์สิ่งที่มีเพิ่มขึ้นมาก็คือจะเป็นในเรื่องของการมองสีครับผสมสีอย่างเช่นแสงสีสามสีต่างกันยังไงอย่างเงี้ยเออถ้าเราบอกว่ามองเอาแสงสีเขียวส่องไปในเสื้อสีดำเราจะเห็นเป็นสีอะไรสะท้อนกลับมาเนี่ยก็ออกเหมือนกันนะจะอยู่ตรงนี้ครับ โอเคนะอ่ะประมาณนี้ทั้งหมด สี่ บทนะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มจากการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic นะครับ simple harmonic เด่นๆก็คือการเคลื่อนที่ simple harmonic อย่างง่ายใช่ปะเขาก็อธิบายมาว่ามันคืออะไรนะ มันมีสมการยังไง สมการ simple harmonic เนี่ยจะเป็นสมการของไอ้เรื่องคลื่นนั่นเองครับ ซึ่งสมการ simple harmonic เนี่ยเดี๋ยวน้องจะต้องไปเรียนในเรื่องของไฟฟ้ากระแสสลับนะโอเคนะ มันจะเป็นพื้นฐานที่เอาไปต่อยอดอีกนั่นหมายความว่ายังไงบทนี้น้องก็ต้องเอาให้เก่งไปเลยประมาณนั้นนะครับโอเคนะอ่ะมันก็จะมีกราฟต่างๆครับกราฟความสัมพันธ์ต่างๆ ตรงนี้ ซึ่ง simple harmonic จะมีในเรื่องของกราฟด้วยโอเคนะครับอ่ะหลังจากนั้นในเรื่องของ simple harmonic เนี่ยมันก็จะมีการเคลื่อนที่อย่างง่าย สาม แบบที่พี่บอกไป ก็คือมีอะไรบ้างสปริงใช่ไหมแล้วก็ pendulum ครับลูกตุ้มนาฬิกา แล้วก็การการการแกว่งแบบกรวยประมาณนั้นโอเคนะแล้วก็จะมีตัวที่น้องจะเรียนรู้ใหม่ก็คือจะมีตัวคราบครับ มีโอเมก้ามีค่ามีความถี่อะไรพวกเนี้ยจะมีเพิ่มขึ้นมาโอเคนะ อันนี้จะเป็นคอร์สเรียนพิเศษนะครับโอเค รู้สึกเออถ้าไม่ขึ้นอย่างนี้แสดงว่าไม่มีคอร์สติวฟรีครับประมาณนั้นโอเคนะอันนี้ก็จะเป็น simple harmonic ที่ได้เรียนกันได้ ต่อครับบทที่เก้าครับบทที่เก้าคือจะเป็นเรื่องคลื่นนั่นเองครับโอเคนะคลื่นก็ง่ายๆก็แบ่งเป็นคลื่นกลเนี่ยครับแบ่งเป็นคลื่นกลกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่นปกติเราก็จะเรียนในเรื่องของคลื่นกลนะแนวแบ่งตามขวางคลื่นโดนคลื่นต่อเนื่องอะไรอะไรพวกนี้โอเคอ่ะซึ่งแน่นอนว่าไอ้พวกเนี้ยไม่ออกหรอกไอ้สีเหลืองๆอ่ะ <laughs> มันจะไปออกอะไรมันจะไปออกอันนี้ครับนี่ไปออกสีม่วง โดยเฉพาะออกตรงไหนเยอะของสีม่วงแทรกสอดครับเอ่อเรื่องคลื่นเนี่ยข้อสอบชอบออกไอ้แทรกสอดเยอะที่สุดนะครับเลี้ยวเบนก็ยังน้อยอ่ะประมาณนั้นก็คือออกนะ แต่ว่าก็ออกน้อย มันชอบแทรกสอดครับแล้วก็หักเหก็มีบ้างประมาณนั้นสะท้อนเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าเด็กทำได้กันมันออกแทรกสอดดีกว่าเด็กทำไม่ได้กันนะครับประมาณนั้น แล้วก็เฟสเหมือนเฟสต่างอะไรอย่างเงี้ยการซ้อนทับอะไรเงี้ยครับซึ่งพี่อธิบายไปแล้วนะครับโอเคนะ แต่ว่าในเรื่องของคลื่นกลนี้ครับมันจะอ่าพี่จะพูดไอ้ข้างบนเนี่ยคือแทบเกือบจะทั้งหมดแล้วนะอยู่ในคลิปติวฟรีอันนี้นะครับโอเคนะส่วนถ้ามันเป็นลูกเล่นเด่นๆ ก็คือจะอยู่ในคอร์สเต็มนะครับซึ่งจะมีลูกเล่นของไอ้ตัวการเลี้ยวเบนนะซึ่งซึ่งอันนี้รู้สึกพี่จะไม่ได้พูดเลี้ยวเบนไปไอ้คอร์สนี้นะจะมาแค่ สาม อันโอเคนะเลี้ยวเบนจะอยู่ในคอร์สเต็มนะครับโอเคนะอ่ะประมาณนี้ ก็โดยรวมก็คือน้องก็คือได้เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแหละประมาณเนี้ย <laughs> ถ้าเรียนคอร์สนี้นะโอเคประมาณนั้นอ่ะต่อครับในเรื่องของแสงเชิงคลื่นครับตัวนี้อ่ะตัวนี้จะเป็นแสงเชิงคลื่นก็คือจะแบ่งเป็นสลิดเดี่ยวกับสลิดคู่ อันนี้สลิดคู่ใช่ไหมแล้วก็สลิดเดี่ยว ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะมีอ่ามันจะมีการเลี้ยวเบนนะครับ แล้วก็ยึดตามหลักก็คือเป็นการเลี้ยวเบนแล้วเกิดการแทรกสอดเกิดขึ้นมา แสงเนี่ยก็คือจัดว่าเป็นคลื่นครับ แต่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะ โอเค ซึ่งคอร์สเต็มๆแบบจัดเต็มเลยก็คือจะเป็นคอร์สเรียนพิเศษอันอันบนนะครับ โอเคนะ ส่วนไอ้อันนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นคอร์สเรียนพิเศษเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นคอร์สเรียนสด แต่ว่าพี่ก็คือบันทึกในการติว อันนี้คือจะเป็นคอร์สที่น้องเรียนสดนะ ก็คือเวลาเรียนน้องก็จะได้ยินเสียงน้องที่เรียนกับพี่ด้วยนะครับประมาณนี้ อันนี้จะเป็นคอร์สพิเศษที่แบบว่าพี่สรุประหว่างสลิดเดี่ยวสลิดคู่ของแสงเทียบกับเรื่องคลื่น แล้วก็คลื่นเสียงนะครับโอเคนะเสียงก็เป็นคลื่นนะครับประมาณนั้นโอเคนะก็ในหนึ่งชั่วโมงก็น่าจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับประมาณนี้โอเคนะอันนี้ก็คืออาจจะไม่ได้เป็นคอร์สเต็มนะอันเนี้ยแต่ว่ามันเป็นคอร์สสรุปนะครับคอร์สเต็มจะอยู่ด้านบน โอเคนะพอได้นะครับต่อมาครับในเรื่องของแสงเชิงรังสีนะครับคือน้องเห็นนี้แล้วรู้สึกโหมันเยอะจังเลยว่ะใช่ครับ <laughs> มันเยอะเด่นๆพี่บอกเลยมันออกเด่นๆอ่ะมันออกในเรื่องของการสะท้อนครับ การหักเหครับประมาณนั้นโอเคนะซึ่งแน่นอนว่าจะออกในเรื่องของเลนส์เยอะนะโอเคเรื่องเลนส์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  ว่าเลนส์นูนเลนส์เว้าอะไรเงี้ยกระจกเว้ากระจกนูนอะไรพวกนี้ครับอืมพวกแสงภาพจากเลนส์อะไรพวกเนี้ยเออจะออกพวกนี้เยอะซึ่งจริงๆมันก็คือฝั่งนี้เกือบทั้งหมดแหละประมาณนั้นแสงและการมองเห็นนะแล้วก็ไอ้พวกการมองเห็นสีอะบอกเลยว่า easy ครับง่ายๆอะไรเงี้ยเออจริงๆเดี๋ยวพี่อธิบายให้แบบแป๊บเดียว get เข้าใจง่ายนะครับโอเคนะแล้วก็การเกิดรุ้งอะไรพวกนี้ครับอืมบอกเลยว่าที่โรงเรียนอาจจะมีนะแต่ เอนทรานซ์แม่งไม่เคยมีประมาณ เอนทรานซ์ออกน้อยมากบอกเลยพวกเนี้ยแทบไม่ออกเลย เอนทรานซ์ส่วนใหญ่จะออกเรื่องคำนวณเลนส์ครับอืม น้องจำได้ใช่ไหมแบบเลนส์อย่างเงี้ยตรงนี้เป็นจุดอะไร สอง F F จุดโฟกัสอะไรเงี้ยคุณคุณไหมจำได้ไหมแล้วก็ที่มีสูตรตัวนี้ครับที่มันมีตัว S ที่ว่าเป็นบวกหรือเป็นลบอะไรประมาณเนี้ยอันนี้คือพี่พูดแบบให้เรา remind นะสำหรับน้องม หกนะครับส่วนน้องที่เพิ่งเรียนครั้งแรกก็อย่าเพิ่งตกใจนะเดี๋ยวน้องก็จะได้เรียนนะครับโอเคนะอย่างเช่นอ่าเท่ากับตัว M เนี่ยมีความชันเอ้ยไม่ใช่ M ไม่ใช่ความชัน M คือกำลังขยายเท่ากับเท่าไหร่นะครับโอ้นะ S ก็คือระยะวัตถุนะครับ S dash ระยะภาพครับมันจะพี่จะอธิบายอยู่ในคอร์สนี้แล้วนะโอเคนะอืมซึ่งจริงๆก็เรื่องนี้ก็คือควรจะเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ควรจะเก็บนะครับประมาณนั้นโอเคเพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถหรอกโอเค ต่อเลยนะบทต่อไปนะครับอ้าวหมดแล้วเหรอ เฮ้ยแสดงว่าหมดแล้วดีใจก็คือม ห้า เทอมหนึ่งก็คือเด่นๆก็คือมีอยู่สี่บทประมาณนี้นะครับโอเคนะอ่ะน้องๆก็คือตั้งใจเรียนคือเหมือนกับว่าไอ้พวกนี้มันจะต้องใช้ในความรู้ในการต่อยอดนะครับซึ่งอ่าเรื่องคลื่นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องบทใหม่สำหรับน้องๆก็ไม่เป็นไรนะครับพี่มีคลิปติวฟรีให้ก็ดูคลิปติวฟรีแหละมันจะช่วยให้แบบน้องแบบเข้าใจมากขึ้นโอเคนะสำหรับน้องๆที่สนใจคอร์สเหมารวมนะครับแบบว่าเออฉันขอแบบว่าทีเดียวเลยแบบว่าตัดปัญหาฟิสิกส์ม ห้า เทอมหนึ่งทั้งหมดเลยก็ ก็สามารถทักมาสั่งได้นะครับประมาณนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่คอร์สนะโอเคนะก็จะมีแบบว่าน้องๆถามว่าเออพี่ครับมีแบบเป็นสอนยังไงเหรอจริงๆมันมีทั้งแบบว่าคอร์สสดแล้วก็คอร์สวิดีโอนะก็แล้วแต่นะครับว่าน้องสนใจแบบไหนโอเคนะซึ่งเด็กๆที่ชอบสั่งส่วนใหญ่จะชอบแบบ สั่งเป็นแบบกลุ่มมั้งกลุ่มเพื่อนเขาอะเออแบบว่าน้องที่แบบว่าสั่งเป็นกลุ่มซึ่งถ้าสั่งแบบกลุ่มพี่ก็จะลดราคาให้อีกนะครับประมาณนั้นโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันในเรื่องของฟิสิกส์ม ห้า เทอมสองกันนะครับก็คือเดี๋ยวเริ่มกันต่อเลยดีกว่าโอเควันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ